นะคะแม่เอี้ยง Channel ก็อยากจะ มาทำบุญกันบ้างเข้าวัดเข้าวานะคะซึ่งวัดนี้ ติดกับชายทะเลนะคะสวยงามมากดูนะคะสาวๆเนี่ยมาจากไหนกันใส่ชุดเนี่ยมาเดินถ่ายรูปอยู่ในวัดนะคะริมทะเลที่สวยมากอย่างนี้มีศาลามีอะไรประเดี๋ยวเรานี่ที่นี่คือวัดที่ชื่อว่าวัดหน้าสตนอยู่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะเดี๋ยวแม่เอี้ยงจะให้พูดถึงวัดหน้า
มาถ้าผ่านที่ อำเภอหัวไทร ก็อยากเชิญชวนมาที่วัดหน้าสตนวัดเนี่ยอยู่ห่างจากตลาดหัวไทรประมาณแปดกิโลเมตร แต่ถ้ามาทางทางปากพนังห่างจากปากพนังประมาณสามสิบกิโลเมตร
ก็ไม่ไกลนะคะท่าน
ครับไม่ไกลครับใกล้มากเลยอยู่ริมถนนท่านก็อยากถ้าเข้ามาในวัด ท่านก็
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย